ชังรัตนาธรรมกโรมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ตรัสรู้ดีโดยชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมในธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมในพระอริยสงฆ์ผู้สืบอริยวงศาคตญาณ มาช้านานจวบจนถึงยุคปัจจุบัน ขอนอบน้อมคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ ขอความสุขสดชื่นตื่นเต็ม จงสถิตในจิตใจผู้ใกล้ธรรม ด้วยกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ วันนี้เป็นวันพระ แรมสิบห้าค่ำ เรียกว่า เข้าพรรษามา นับจำนวนได้ก็เป็น หนึ่งเดือนโดยประมาณ นะ เดือนครึ่งแล้วเหรอ อ้าวลืมวันซะแล้ว ขออภัย ได้เดือนครึ่งแล้วครึ่งพรรษาแล้วแป๊บเดียว นายจะไม่ให้แก่ยังไง ทีนี้ทางดำเนินของชีวิตเราเนี่ย มีอยู่สามทาง ที่เรากำลังเดินกันอยู่นี้ มีทางโด่ง มีทางดิ่ง แล้วก็มีทางดับ ใครจะจับเส้นทาง ของชีวิตตนจะเดินไปทางไหน ก็ใครจะเลือกเอา บางคนก็เดินทางโด่ง จิตก็โล่งไปสวรรค์ จิตก็โล่งไปถึงพรหมโลก โปร่งเบาสบายแต่ละวันละวัน อยู่กับพรหมวิหารธรรม บางคนก็เดินทางดิ่ง เดินทางดิ่งเนี่ยคือตามใจกิเลส ตามใจความอยาก ชีวิตก็ลำบาก ลำบากตั้งแต่เกิดมาแล้ว เกิดมาแม่ก็ดีคุณพ่อคุณแม่ก็สอนให้สบาย มาเข้าโรงเรียนคุณครูก็สอนในทางที่จะ เรียนรู้ให้ทำแต่สิ่งที่สบาย มาศึกษาธรรม ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงสอนให้ในเรื่องสิ่งที่ ทำให้เรา สบายอยู่เย็นเป็นสุขทั้งนั้น ทีนี้เราจะเลือกเดินเอาทางไหน ระหว่างทางโด่ง ขึ้นไป กับทางดิ่งลงไป และมันยังมีอีกทางหนึ่ง ที่เป็นทางสายกลางไม่โด่งไม่ดิ่ง แต่มันเป็นทางดับ ฟังดูชื่อแล้วมันเหมือนจะไม่จำเริญ แต่มันเป็นเหมือนกับ ฟังออกเสียงว่าทางดับนี่มันจะเหมือนกับ ไม่มีความสุขอะไรเลย ไม่มีสุขไม่มีโชค มันมีแต่จะดับดับดับอะไรเนาะดับ พอเรามาคำนวณดูว่า ทางดับนี้ มันเป็นทางสายกลาง มันดับภพดับชาติดับ ความประมาทดับกิเลสดับตัณหา มันเป็นทางดับ ความร้อนมันเป็นทางดับความทุกข์ มันเป็นทางดับ ไฟภายใน ถ้าไฟภายในมันดับไม่มีเชื้อแล้วนี่ มันก็เย็น ความเย็นนี้เป็นความดับชนิดหนึ่ง เรียกว่าดับเย็น ทางนี้แหละ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบ ไอ้ทางโด่งไปโน้นก็เป็นกามสุขัลลิกานุโยโค ทางดิ่งลงไปนั้นก็เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยโค ส่วนทางดับทางนี้เป็นการดับร้อนดับวุ่นวายดับอัตตาตัวตน เป็นทาง สายกลาง ทีนี้เรารู้แล้วก็ ย้อนสะท้อนมาดูว่า ชีวิตของเรานี่ เลือกเดินมาทางไหนบ้าง ตั้งแต่เบื้องต้น ทบทวนด้วยชีวิต พิจารณาด้วยญาณของตนนี่แหละ โดยอตีตังสยานนึกถึงอดีต ผ่านมาแล้วหลายเรื่องหลายวันหลายเดือนหลายปี ผ่านมาจนถึงบัดนี้ก็ยังไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำ ยังจะต้อง กลับไปในสิ่งที่มันจะต้องทำให้ดิ่งลงไปอยู่อย่างนั้น นี่เรียกว่าเป็นทางของ ความหลับเดินไปอย่างหลับ นั่งอยู่หลับนอนอยู่หลับ เป็นชีวิตที่หลับหลับ หลับยังไม่พอยังไหล ลง พอหลับไหลอ่ะพอไหลแล้วคราวนี้ก็ลง ลงไปที่ไหนลงไปสู่ที่ต่ำอีก ไม่สบายกายไม่สบายใจ วุ่นวายในชีวิต อันนี้ทางดิ่งไปสู่ความทุกข์แน่นอน ถ้าเราเลือกได้เราก็จะเลือกไปในทางที่มีความสุข ความสบาย ก็คือทางโด่ง ส่วนทางดับนั้นผู้เห็นภัยในสังสารวัฏ เห็นภัยในวัฏสงสาร อาศัยกายนี้เห็นกายนี้มีคุณอาศัยกายนี้เห็นกายนี้มีบุญ อาศัยกายนี้เห็นกายนี้ไม่มีโทษ แต่สิ่งที่เราอาศัยอยู่นี้ ไม่ได้อยู่กับเรานานตามความต้องการของเรานะ เมื่อวานเดินทางมาจาก อำเภอหนองไผ่ ผ่านไผ่สาลีมาท่าตะโกน มีโยมคนหนึ่งเข้าใจศรัทธา เขาให้อาหารของ เพื่อนร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายนี่คือสุนัขสี่ขานี่หรืออาหารอะไรก็ตาม เขาก็ให้อาหารเทอาหารไปตามข้างทาง อาหารร้านอาหารในเหลือก็เก็บไว้ให้เขา เขาก็รับอาหารนั้นไปเทไว้ตามข้างทาง เทไว้ตั้งแต่ออกนอกตลาด ไผ่สาลีเดินยังถึงตีนเขา เป็นระยะทางประมาณกิโลกว่า เขาทำอย่างนี้มาสิบกว่าปีแล้ว แล้วพวกที่มากินที่เห็นแน่ชัดก็นอกจากนก ก็จะเป็นพวกสุนัข เขามีความสุขในการให้อาหารสัตว์ทั้งหลาย ถ้าก็ให้ไปแล้วก็บ่นไป ว่ามึงก็เหมือนกับกูนี่แหละเนาะ เกิดขึ้นมาก็ต้องหากิน เพื่อชีวิตอยู่รอดแต่ละวันละวัน กินอาหารที่ที่พวกมึงกินเนี่ยเป็นอาหารที่ดีที่เลิศแล้วนะ ทางไปซื้อในตลาดนี่ไม่ได้หรอกแต่นี้พวกมึงมีบุญเป็นหมามีบุญ เอามาให้กินเนี่ย เทไปตามข้างทางกิโลกว่า แต่ที่ผู้คนเดินทางไปมา หลวงพ่อก็เลยดงได้ข้อมูลมาจากร้านอาหารใกล้ๆร้านอาหารเขาบอกว่า แม้ไอ้คนที่ให้ข้าวแก่สัตว์ ทำไมไม่ให้ไปให้อาหารมันในที่นี้มันปลอดภัย มาให้อาหารทำไมตรงข้างทาง และหมาไม่รู้มาจากไหน วันหนึ่งก็เป็นร้อยวันหนึ่งก็ห้าสิบไม่เคยขาด ตลอดทุกปีมานี้ไม่เคยหมด แต่ที่เห็นอยู่บ่อยๆก็คือรถชนตายรถเหยียบตาย ตามข้างทางมีอยู่แทบทุกวัน ไม่หมาน้อยก็หมาใหญ่ คนที่ผ่านไปผ่านมาก็ว่าก็บ่น นะ ว่ามันให้โดยที่ไม่รู้จักว่าอันไหนควรไม่ควร บางคนก็ขี่รถเครื่องมา มันก็กัดกันแล้วก็วิ่งสวนทาง รถเครื่องก็ล้ม คนก็เจ็บ แล้วก็พลานไปถึง คนที่ให้อาหาร เป็นเหตุ ชีวิตของคนเราเนี่ย ไม่มีอะไรที่พอดีพอดีสักอย่าง อยู่ในโลกเนี่ยอยู่ในสังคม อยู่กับการเป็นอยู่เนี่ย ไม่มีอะไรที่เรียกว่ามันพอดิบพอดีอย่างเนี้ย บางคนในคนที่ให้อาหารนี่เขาว่าเขาดีแล้วนะ เขาชื่นชมว่าพวกมึงนะมีบุญ แต่พอกินแล้วเนี่ยมันจะไปไหนไม่รู้อะระวังตัวระวังตนระวังคนระวังยวดยานพาหนะ มันก็ระวังไม่เป็น แล้วก็พลอยเดือดร้อนไปถึงบุคคลสัญจรไปมา รถช้ารถไวบางทีรถจักรยานยนต์ หลีก หมาที่กำลังทะเลาะกัน โน่นพลาดไปโน่นลงถนน จะไปเฉี่ยวชนเอารถใหญ่ที่วิ่งมาไวอีก ไม่มีอะไรพอดิบพอดี เป็นกรรมที่จะต้องทำให้มันพ่วงเลยไป ทีนี้เรามาสังเกตดูให้ดีว่า ความพอดีของชีวิตเนี่ย มันอยู่ที่ตรงไหน จิตที่เป็นผู้ให้นะถูกต้องแล้ว แต่สำหรับสัตว์ที่จะมากินอาหารสุขสำราญในวันในเวลานั้นเช้าก็เวลานั้นเย็นก็มาตรงนั้นนี่ สัตว์เหล่านี้มันไม่ได้อดได้อยากนะ เพราะมันมากินอย่างสนุกสนานกันมากินอย่างเพลิดเพลินมากินแล้วก็ทะเลาะกัน บุคคลผู้เขาให้เนี่ยเขามีมีบุญแล้ว แต่ สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่เกิดบุญสำหรับ ไม่มีบุญให้ใคร เหมือนกับว่าคนเรานี่โกรธเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นคนบ่นคน ว่าคนพร่ำอยู่เนี่ย เขาไม่ได้โกรธแต่เขาพูดเขามีเหตุผลเขาบ่นเขาพูดไปเนี่ย แต่คนฟังแล้วไม่พอใจ คนพูดนะเขาไม่ได้มีกรรมอะไรเลย มีแต่กรรมที่เบาๆเพราะเขาพูดแบบ สติเห็นรู้เข้าใจสิ่งเหล่านั้น ในทางที่ถูกที่ควรบางเรื่องก็มีพลาดบ้างผิดบ้าง แต่เขาไม่ได้มีกรรมร่วมกับใคร แต่คนที่ฟังนี่แหละ ไปเก็บเอาความพอใจ ความไม่พอใจ จากที่เสียงได้ยินเนี่ย ในที่สุดก็เลยกลายเป็นกรรมของบุคคลผู้ได้ยินนั่นนะ คนที่พูดนี่เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย พูดแล้วเขาก็แล้ว พูดจบเขาก็จบ แต่คนที่เก็บเอาไปฟัง เอาไปคิด เอาไปใส่ใจเจ้าของนี่ ความไม่พอใจนี่นานวันนานคืนนานเดือนนานปี บางคนเป็นสิบปียังไม่เคยลืมเลย สิ่งที่ได้ยินน่ะ เสียงที่ได้ยิน ยังเอามาพูดถึงเรื่องนั้นอยู่เรื่อยๆ เพราะตนเองไม่พอใจ มันเป็นกรรมขึ้นสำหรับผู้ได้ยิน คนพูดไม่ได้มาเป็นกรรมร่วมด้วยนะ หลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านจึงบอกเอาไว้ว่า กรรม มันจำแนกสัตว์ให้ทุกๆคนนะ เลวทรามปราณีตแตกต่างกัน เพราะฉะนั้น ท่านจึงเตือนว่า เสียงทุกอย่างในโลกนี้นั้นไม่ได้เป็นโทษแก่ใครดวงใจไม่ได้เป็นทุกข์ แต่คนที่ได้ยินเสียงนั้นต่างหากที่จะต้องระวังหูของตนเอง อย่าไประวังปากของคนอื่น พอเราคิดได้อย่างนี้ระวังหูตัวเองเนี่ยมันก็มีสติขึ้นมา เสียงนกเสียงกาเสียง ธรรมชาติขับร้องทำนองอย่างไรอย่างไรเราฟังได้ทั้งหมดเลย เราไม่ได้มีความทุกข์เพราะเสียง แถมที่ชอบฟังเสียงไหนเสียงอะไรก็มีความสุขซะได้ซ้ำไป แสดงว่าเราเลือก เสียงที่เราชอบแล้วเราก็เกิดความพอใจ ถ้าไม่ชอบไม่ชอบเสียงอะไรเราก็ทุกข์ใจ นั้นแสดงว่าสำคัญอยู่ที่ หูของเรานี่เอง ไม่ได้ไปสำคัญที่เสียงข้างนอก เสียงข้างนอกถ้าเราเข้าไปถึงเหตุผลข้างในในใจของตัวเราแล้วเนี่ย เสียงข้างนอกนี่จะเป็นสิ่งที่น่าสงสาร บุคคลผู้มีธรรมอันเย็นแล้วนี่ จะสงสารคนที่กำลังร้อน คนที่มีธรรมไม่เคยโต้ตอบไม่เคยย้อนแย้งไม่เคยคัดค้าน มีแต่สงสารและเมตตาบุคคลที่กำลังร้อน แล้วท่านเหล่านั้นจะเอาหูของตนเองไปใส่ใจเสียงเหล่านั้นได้อย่างไร เหมือนเราที่รู้ว่าฝาถ่านไฟร้อน เราไม่ได้หาที่วางล็อกสะบัดออกจากมือทันทีเลย เพราะความร้อนไม่ได้เป็นประโยชน์สำหรับ มือเราจะไปจับไว้ ชั้นใดก็ดีชีวิตของคนเราทุกคนนี่ ที่ปฏิบัติธรรมที่ภาวนาที่ เจริญสติอยู่ทุกวันเนี่ย มันจะบ่งบอกถึงชีวิตแห่งการดำเนินชีวิตการดำรงชีวิตและการหล่อเลี้ยงชีวิต ของตนเองด้วยธรรมชนิดใด มันจะทำให้เบิกบานใจของแต่ละวันแต่ละคืนหลับตื่นอย่างมีอิสระ มีความสบายใจผ่อนคลายไปทุกเรื่อง ไม่มีสิ่งใดที่จะบังคับใจของตนเองให้เป็นกรอบขอบแคบ ให้ชีวิตของตนเองไม่เป็นอิสระไม่มี ความรู้สึกที่ดีๆเป็นอิสระนั้น มันหาได้ได้ง่ายสำหรับบุคคลเข้าใจชีวิต องค์สมเด็จพระพิชิตมารพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่ ท่านบอกว่าศีลนะนี่คือศีลนะ นี่คือสมาธินะนี่คือปัญญานะเนี่ย ท่านบอกชื่อมันเฉยๆศีลเนี่ย ก็คือการมีชีวิตอย่างปกติ สมาธิก็มีชีวิตอย่างเย็นใจกับสิ่งที่ดีๆปัญญาก็รู้ว่าหนักแล้วก็วางไม่แบกไม่หามเอาไว้ เพราะไร้ความยึดมั่น ชีวิตแห่งความเป็น ผู้ที่อยู่อย่างเรียบง่ายจึงเป็นชีวิตของผู้มีธรรม ไม่ต้องไปมีศีลอะไรที่จะเรียกว่า หนึ่งข้อสองข้อสามข้อไปเรื่อยๆเป็นข้อข้อไปเหมือนข้ออ้อยข้อ ไม้บางอย่างนี่มันไม่ใช่อย่างนั้น ข้อแต่ละข้อนี่มันมารวมอยู่ตรงที่ มันเป็นอย่างนั้นตามปกติของมัน มันอยู่อย่างนั้นตามปกติของมัน บุคคลผู้มีชีวิตที่เข้าใจในการปฏิบัติธรรมแล้วนี่ เขาจะไม่ปฏิเสธว่า ทำไมไก่มันไม่ขันเหมือนเป็ด หรือทำไมเป็ดมันไม่ขันเหมือนไก่ เขาไม่ปฏิเสธในเรื่องเหล่านี้ เขารู้ว่าเป็ดโอ้มันก็ต้องขันอย่างเป็ด ไก่มันก็ขันออกเสียงไก่ เขาไม่ได้อยากให้ไก่มันไปขันอย่างเป็ดหรือเป็ดมาขันอย่างไก่แล้ว เข้าใจธรรมชาติในสิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่ เรียนรู้กับสิ่งรอบข้างอย่างเป็นผู้เข้าใจ ใส่ใจกับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเป็นผู้เข้าใจกรรม ชีวิตนี่แหละเราก็จะอยู่อย่างสบายไม่ค่อยทุกข์ไม่ค่อยกังวลอะไร บนเส้นทางของการไหลเลื่อยของชีวิตนี่เนี่ย สุทธิธรรมาปวัตตันติท่านบอกว่าชีวิตนี้มีแต่ธรรมล้วนๆที่ไหล ไปอยู่ และเราจะไปยึดเอาอะไรไว้ เมื่อมันไหลไปอยู่อย่างนี้ไปยึดเอามันก็ทุกข์นะสิ ปล่อยมันให้เห็นมันไหลไปอย่างนี้ แต่ก่อนเคยผมเคยดกดำแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ขาวมันไหลไปหาความขาวของมันเอง แต่ก่อนนี้ฟันแน่นเรียบเหมือนระเบียบมุกดาตอนนี้เคละขละโครงเคลง ใช้ยาที่ฟันยี่ห้อไหนประเภทไหนที่ว่าดีขนาดไหนก็ตาม มันก็ยังไม่อยู่กับเราได้ตลอด มันไม่ได้อยู่ว่าเออใช้ยาสีฟันดีรักษาหมออย่างดีฉันไม่ไปไหนก็เธอแล้ว ไม่มี ในที่สุดมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของสิ่งทุกสิ่งที่ไหลไปอยู่อย่างนี้ อันนี้แหละเราไม่ต้องไปนั่งจนตัวแข็งไม่ต้องไปภาวนาจนปวดหลังปวดเอวหรอก แต่เราเห็นสิ่งนี้ว่ามันเป็นอย่างนี้มันก็ใช้ได้แล้วในชีวิตนี้ เพราะชีวิตนี้มันไหลไปอย่างนี้จริงๆก็เรียกว่าเห็นความจริงในสัจจะ เรียกว่าธรรมสัจจะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นความจริงอย่างนี้แหละมันก็ไปสรุปลงตรงเดียวกันนั่นแหละว่า เมื่อเห็นอย่างนี้เราก็ไม่ เบียดเบียนเขาแล้วหนามีแต่เมตตาทุกคนคอยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เกิดจิตเมตตาขึ้น พอจิตมันเมตตาขึ้นเนี่ย ศีลมันก็มีครบนะ ศีลมันมีครบจิตที่เมตตา ลองไล่ดูที่ว่าถ้ามันเมตตาแล้วจะไปฆ่าเขาได้ไหม จะไปลักของเขาได้ไหม จะไปทำร้ายสิ่งของรักของหวงเขาได้ไหม จะพูดโกหกให้เขาเดือดร้อนได้ไหมมันไม่ได้อะเพราะเราเมตตาเขาแล้ว เรารักเขาเราสงสารเขาเมตตาเขานี่ แล้วทำยังไงล่ะก็ต้องให้แต่สิ่งที่ดีๆเขา ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแนะนำสิ่งที่ถูกห้ามสิ่งที่ผิด นะคอยตักเตือนในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์และชี้นำทางที่เป็นประโยชน์ให้ อย่างนี้จึงเชื่อได้ว่า เมตตาตัวเดียวจบหมดเลย สมเด็จย่านั้นเคยไปกราบสมเด็จพระ สังฆราช แล้ว สมเด็จย่าถามบอกว่า ข้าพระพุทธพระคุณเจ้าผู้เจริญย่านะไม่ได้เรียนมาหรอกธรรมะ แต่ย่านี่ใช้เมตตาเนี่ย จะให้คุณย่าไปถึงไหนในชีวิตเนี่ยมีแต่เมตตาอย่างเดียว นะไม่มีอย่างอื่นเนี่ยชีวิตของย่าจะไปไหนตายไปแล้วเนี่ย ขอถวายพระพร สมเด็จย่าผู้เจริญ ถ้าสมเด็จย่านะเจริญเมตตาอย่างเดียวนะศีลก็อยู่นั่นแน่ สมาธิก็อยู่นั่นแหละอยู่ตรงที่ใจมีเมตตานั่นแหละ ปัญญารอบรู้นะว่าควรให้ไม่ควรให้อย่างไรก็อยู่ที่เมตตานั่นแหละ เพราะฉะนั้นคุณย่าเจริญเมตตาเป็นพรหมวิหาร สามารถขึ้นสู่มรรคผลและพระนิพพานได้ในที่สุด สมเด็จพระสังฆราชท่านพูดแสดงธรรมให้คุณย่า ย่าสังวานเราสั้นๆแค่นี้ แล้วท่านก็เจริญเมตตาพรหมวิหารตลอดเวลา ไม่รู้จักแล้วว่าศีลข้อนั้นถึงข้อห้าศีลข้อนั้นถึงข้อสิบ ศีลข้อนั้นถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ด สามร้อยสิบเอ็ด หรือร้อยห้าสิบข้ออะไรไม่รู้หรอก รู้แต่ว่า ฉันเจริญเมตตา ไม่โทษไม่โกรธไม่โมโห เห็นคนแก่กว่าตนเป็นเหมือนพี่แก่ขึ้นไปกว่านี้ก็เป็นเหมือนแม่แก่ขึ้นไปกว่านั้นก็เหมือนยาย เสมอกันลงไปก็เหมือนเพื่อน เหมือนพี่น้องเล็กลงไปก็เหมือนน้องเหมือนหลานเหมือนเหลน ชีวิตจะไปเบียดเบียนกันได้อย่างไร เมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นญาติเพื่อนร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ ชีวิตก็มีแต่ความรักและเมตตาเกิดความอบอุ่นในชีวิต มีแต่ความปรารถนาดีให้ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเส้นทางสายนี้เป็นเส้นทางสาย ดับ ดับภพดับชาติดับเวรดับกรรมดับกิเลสตัณหา ไปถึงซึ่งพระนิพพานในที่สุดนั้นก็ขอฝากพุทธบริษัทสาธุชน ผู้มีชีวิตกำลังเดินทางอยู่บนชีวิตไม่ใช่ชีวิตอันยาวไกล แต่ชีวิตที่กำลังเป็นไปอยู่ทุกก้าวนี่ ให้เลือกทางเดินของแต่ละก้าวของตนเอง บางคนบัณฑิตท่านฝากไว้ว่าจะดีก็อยู่ที่ตนทำ จะสูงจะต่ำก็อยู่ที่ทำตน ชีวิตจะได้มรรคผลก็อยู่ตรงตนมีปัญญา เพราะนั้นก็ขอให้ พระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงไว้ดีแล้วจงเป็นประทีปส่องทาง นำแสงสว่างชีวิตจิตวิญญาณให้ลูกหลานให้มีสติปัญญา รู้คุณค่าของชีวิตมีความรักความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ สร้างบุญด้วยเมตตาภาวนาด้วยกัน ไม่โกรธไม่พยาบาทไม่จองเวร ในที่สุดจงดับเย็นไม่เหลือให้ถึงซึ่งพระนิพพาน ในชีวิตในปัจจุบันชาติทุกท่านทุกคนด้วยอำนาจแห่งคุณพระและกุศล เป็นที่ยิ่งยิ่งด้วยเถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ